นี่วิธีปอกกระวาน ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
นี่แหละปอกอย่างนี้แหละแล้วแต่ใครจะปอกอย่างนี้ก็
ไม่ใช่เลย นี่วิธีปอกกระวาน
เออเขาปอกกระวานเอาแข่งกัน
นี่
แต่นี่กูจังหวะแม่งมันไม่ลงล็อกพอดี
เออรีบไง
ไม่ต้องรีบ
ไม่ใส่แว่นมันมองไม่เห็นด้วยนะ
ถ้าไม่ใส่แว่นมัน
เนี่ย
เออ
เนี่ยวิธีปอกกระวาน
เออเออดีดีดีแบบแบบแบบเออไม่หักด้วยว่ะ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ เออเออ
เสร็จ
นี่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 ถ่ายดู แวบ นี่ <laughs> ของดีของมันก็มีแต่นี่มีแต่อำเภอสอยดาวก็อำเภอโป่งเนี่ยเนาะที่อื่นก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีหรอก
หายากนะปลูกยาก
ที่จันทร์ก็ยังไม่มีเลย
พี่แจนไม่มีนะต้องมาเอาบ้านเรานะ
ก็ใช่เขาปลูกไม่ขึ้นไง
ไม่รู้ว่าเป็นไร
ปลูกยากนะ
ขึ้น
ปลูกยากไหมไม่ไม่ยากที่มันเป็นที่อากาศปะ
ไม่เขาอาจ
เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจที่จะดูแลมันอ่ะ
เขาอาจจะไม่ ไม่เขาเขาว่าเขา
อ้าวแล้วเกิดเราปลูกเราใส่ใจแล้วไม่ใส่ปุ๋ยเหรอ
อืมใส่ใจก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยเด้
ไม่ใส่ปุ๋ยไงมันเลยไม่ได้กินต่อเนื่องไง
ใส่ใจอย่างเดียวไง
ใส่ใจคือใส่ใจกินไง
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนทางกับข้าวอะเนาะกับข้าวถ้าเกิดใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่อะไรไม่อร่อยเนาะต้องใส่ใจไง <laughs> อืม นี่อะเนาะใบกระวานต้นกระวานอย่างงี้แหละเนาะ เออ กระวาน ของดี เมืองจันทร์ ไงเลิกไง
ทั้งนี้ดูบุหรี่สักปืน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูดีดีครับโอ้ยปอกไม่ลอกง่ายปอกง่ายอย่างวะผมผมทำงี้ไม่ได้นะผมหัก
อ่ะ มันต้องใช้มือนะสองมือนะพยุงไม่ให้ห่าง
<laughs> โอ้ย ผมมีมือที่สามช่วยประคองอ่ะ <laughs> หัก นี่วัดเออ เออกระทาเว้ย
ตอนแรกพี่มาขายใหม่ๆพี่ก็ไม่เป็นหรอกพี่ถักเปียวเลยนะ
เออ เอาถักปีก็ดีดีมันก็สวยดี
มันไม่ได้ก็มันต้องอย่างนี้ไง
เออ อ๋อหมุนหมุนบิดบิด
คือ ใช่เขาทำงี้
เออ
แล้วทีนี้เขาก็นี่ไงลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ เออเออ
มันก็โอเคแล้วเห็นไหมเนี่ย
เออ
ตอนแรกพี่ก็ถักเปียใหญ่เลย
เอามันมันเป็นที่คนปอกป่ะหรือเป็นที่คนมัด
ไปที่คนมัดสิคะ
<laughs> ดีเป็นที่คนปอกอยู่นี่ <laughs> คนปอกยังไงก็ได้แต่คนมัดมัดสวย
ใช่
<laughs> คนมัดสวยเนาะหรือว่าก็ว่าเรามัดสวย
มันก็มามา
กูก็เลยกลายเป็นคนใช้แรงงานอย่างเดียว ไม่มีความหมายอ่ะ
<laughs> ส่วนเกินไง เอามามาเดี๋ยวปอกมาต่อไป
ก็ผู้ใช้แรงงานไง
เออเออเออเอาเอาเอา
นี่ไงเห็นไหม